สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นหมาที่บ่อขยะนะคะทุกคน รู้เรื่องด้วย วันนี้ซื้อไก่มาให้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก ซื้อไก่มาให้ ซื้อ ซื้อแบบนี้มานะคะ ซื้อคอคนละคอแล้วก็ซื้อเนื้อคนละชิ้น ไม่ได้ซื้อข้าวนะคะ เพราะว่า เขาไม่กินข้าวกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ซื้อมาให้แบบนี้คนละชิ้น วันนี้นานๆเราจะมาสักทีนะคะ อาทิตย์สองอาทิตย์เราจะมานะคะทุกคนดู ดูน้ำลายไหลกันแล้ว เอ้า ตัวเล็กนี่ตัวเล็กนี่ อย่าไปแย่งกันเลยลูก เขาได้กินบ้างก็ยังดีนะคะทุกคน เราจะมาแบบ เดี๋ยวให้น้องกินก่อนค่อยเอาพร้อมกัน ตัวใหญ่เขากินเร็ว ตัวเล็กเขากินช้านะ เรากินไม่เคี้ยวกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวใหญ่ เอาตัวเล็กเนี่ยเอานี่ ตัวเล็กอ่ะ ตัวใหญ่อ่ะ หมดแล้ว เอาตัวเล็กอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ให้ข้าวเขาก็ไม่กินนะคะ ข้าวไอ้นู้น เราซื้อข้าวเหนียวมาก็ไม่กินก็ เขาก็ได้กินบ้างก็ยังดีนะคะทุกคน เขาอยู่บ่อขยะค่ะ ก็มีคนให้กินตลอดนะคะ รปภที่อยู่ที่นี่ก็ให้กินตลอด เนี่ยค่ะ เวลาดิฉันมาก็ซื้อมาให้ทีละนิดทีละหน่อยค่ะ บางครั้งก็ไม่ได้ซื้อไก่อย่างเดียวนะคะ บางครั้งก็เอาข้าวที่บ้านมาให้ด้วย แต่บางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ อันนี้ก็เคยถ่ายเขาไปแล้วครั้งหนึ่งก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าน้องก็อยู่อย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปทำงานแล้วค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อาถ่ายลงคลิปหน่อยลูก ถ่ายลงคลิปหน่อย อาทิตย์หนึ่งก็มาประมาณสองครั้ง ก็จะเอามาให้เขานะคะ บางครั้งก็กินไก่ บางครั้งก็กินข้าวนะคะ ข้าวที่เหลือจากที่บ้านก็เอามาให้อยู่ค่ะ แต่ตัวเล็กนี่เพิ่งมาอยู่ใหม่นะคะ ไม่รู้ใครเอามาทิ้งนะคะ ที่บ่อขยะ รู้มีคนเอามาทิ้ง ส่วนไอ้ตัวใหญ่นี่อยู่มานานแล้วค่ะ อยู่มาหลายปีแล้ว น่ารักนะคะ ทุกคนเอาไปเลี้ยงไหมคะ มีใครอยู่ในจังหวัดสงขลาอยากเอาไปเลี้ยงบอกมาได้นะคะ ถ้าคนอื่นมาเขาเห่านะคะ แต่เวลาเรามาเขาไม่เห่าเลยนะคะ ตัวเล็กตอนมาอยู่ใหม่ๆนี่เห่านะคะ เห่า ตอนนี้ไม่ค่อยเห่าแล้วค่ะ ทำไมลูก หมดแล้วค่ะ โบเบแล้ว ไม่มีแล้วนี่ ไม่มีแล้วเนี่ย มันมีหมดแล้ว ค่อยกินนะ อีกสองวันมาใหม่ ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมาคิดว่าน้องได้กินนานๆกินทีนะ ปกติรปภที่อยู่ที่นี่เขาก็เอาให้กินตลอดนะคะ ก็ได้กินข้าวตลอดนะคะทุกคน น้องเขามีถุงเท้าด้วยเห็นไหมคะ ที่เท้าเขามีถุงเท้าด้วยนะตัวแดงเนี่ย เนี่ยหมาดีนะเนี่ยทุกคน ใครจะเอาไปเลี้ยง อีกสองวันเจอกัน อีกสองวันเจอกันนะลูก น้องไม่ร้ายนะคะ รู้ภาษา ทำลายหยุด เคยซื้อข้าวเหนียวกับไก่มาให้เขานะคะ เขาไม่ เขาไม่กินข้าวเหนียว กินแต่ไก่ ก็เลยเวลาซื้อข้าว ข้าวสวย เวลาได้ข้าวสวยมาจากที่บ้านแบบข้าวเหลืออย่างเงี้ย ก็จะคลุกปลากระป๋องมาให้อยู่นะคะ แต่วันนี้ไม่ได้คลุกก็เลยจอดซื้อไอ้นี้ ก็เลยจะซื้อไก่ข้างทางมาให้นะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องสัตว์ก็ต้องถ่ายสัตว์นะคะ อันนี้เป็นสัตว์ร่วมโลกค่ะ หมาจรที่บ่อขยะค่ะ